มาสุดท้าย หกตัว อย่าเป็นวิ่งแข่งเลย
จะรอดไหม
วิ่งแข่งไม่เคยชนะ ไม่ มันไม่ได้ลุ้นเลยวิ่งแข่ง โอ้
อู้โห
หยิบหยิบหาง
มีหางมีหางแค่อันเดียวนะ
มีหางอันเดียว
รอรอสัก รอสักนาทีสุดท้ายค่อยไปวิ่ง
วิ่งเลยเดี๋ยวเหนื่อย <laughs> มาดูฉากเล่นๆกัน
ดูให้อยู่ที่ไหน
ไปยืนตรงกลางได้ไหม หางอยู่ไหนหาง นี่ไงเจอหางแล้ว
อยู่ตัวตัวสีน้ำเงินตัวสี สีเทา คนได้คนแรกนี่เล็งนะ
เออต้องวิ่งตลอด
วิ่งหนีไปเรื่อย
ไม่ได้พัก
อุ๊ย กล้วยได้แล้วกล้วยเอาไปแล้ว
กล้วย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  ไล่มันลงมาหน่อยสิ
กล้วยอยู่ข้างบน โอ้ เวเทพนะ เวเทพเวอร์
ไอ้กล้วยเทพอ่ะ
นี่นี่นี่ มีการรอแล้วนะไม่ไม่วิ่งหลบ
เฮ้ย จับไม่ได้
อืมเร็วเร็วเร็วอุ้ย อู้
โอ้ยกล้วย กล้วยเซียนมาก
แหม ก็มีถึงกล้วยขนาดนั้นมันก็ต้องเต็มที่แล้ว อุ้ยได้แล้วใครอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
จริงป่ะ
เฮ้ยโดนแย่งไปแล้วอะ
อุ้ยโดนแย่งแย่งด้วย วิ่งวิ่งไปตะลุมตะลุมเรื่อย
รอดแล้วรอดแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยติดติด
เร็ว
รอดแล้ว
แคปเร็ว อัดวิดีโอไว้นี่ใช่ไหม
นะ เดี๋ยวพักใจแล้วออก
ว้ามงแรกมาแล้ว
เราได้อัดไว้ป่ะวิดีโอเนี่ย
อัดอัดวิดีโออยู่แหละ
เออ
อ้าวแคปมงหน่อย
แคปโมง
ชึบ
โอ้ มุมแรก
มีมงอยู่บนหัว เฮ้อเหนื่อย <laughs> ตะลุมบอลโคตรตอนหลัง
อืม ตอนหลังมันมองไม่ออกมีนกอีกตัวหนึ่งไม่รู้ใครได้
เออ แย่งแย่งคืนมาได้สองสามรอบตะกี้